ขอนิดหนึ่งนะคะพี่น้องทางบ้านก็ ขอ ให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กันอย่าง มีความสุขนะคะ ก็จากกันไปนานนะคะพี่น้อง <laughs> นานมากน่าจะเข้าสู่สักประมาณเดือนเดือนเศษๆนะคะที่เสน่ห์ไม่ได้มาเวทีนี้ ก็ คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่อง ที่เราไม่สามารถ หลีกเลี่ยงได้นะคะที่เราจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ การ ใช้หมายศาลหรือว่าการใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาด้วยวิธีการใดๆเนี่ยถือว่า เป็นความรุนแรงขั้นหนึ่งสำหรับประชาชนค่ะ เวลาเราพูดถึงวิธีการปฏิบัตินะคะเสน่ห์ขออนุญาตนิดนึง ก็ก่อนที่จะเข้าสู่ เนื้อหาที่มันมีการอธิบายเนื้อความกันสำหรับเวทีเมื่อสักครู่นี้ที่มี พี่ๆพี่น้องของพวกเราเนี่ยการต่อสู้ต่างๆเนี่ยอย่างพี่ ปุ๊รัชดาพร นะคะ ก็มีประสบการณ์ในการที่อยู่กับปัญหาของพี่น้องคนยากคนจนมาอย่างยาวนานแล้วก็ทำหน้าที่ก่อนที่จะเป็นนัก การเมืองด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็พี่ติ๊กก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นทั้งอดีตสวด้วยนะแล้วก็เป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ในการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีกันทั้งสองท่านนะคะรวมถึงพี่แพรพี่สาวิทพี่สมบูรณ์พวกเราส่วนใหญ่พื้นฐานเนี่ยก็เป็น นักต่อสู้เรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของคนทุกข์คนยากแล้วก็ต่อสู้กับความอยุติธรรมนะที่เกิดกับประเทศนี้มาหลายชั่วอายุคนนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเสน่ห์อยากจะกล่าวทักทายไปถึงครอบครัวหนึ่งนะคะที่ เสน่ห์เพิ่งเดินทาง กลับมาเมื่อวานนี้เองนะคะมาถึงเมื่อเมื่อสักประมาณ สามสี่ ทุ่มนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา เสน่ห์กับ พี่น้องหลายคนนะได้เดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ เป็น ออกจากชุมพรนะแล้วก็จะถึงแล้วก็จะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเราลงใต้ไปแล้วนะ แต่ว่าภารกิจที่ไปครั้งนี้เนี่ย ไปเพื่อพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะที่ เป็นผู้ไร้ที่ทำกิน แต่ว่า ก็คือเป็นเกษตรกรที่ทำสวนยางสวนปาล์มของพี่น้องชาวภาคใต้นี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเราไปเนี่ยเราก็ไปเพื่อที่จะไปพบปะพูดคุยในกรณีปัญหา ซึ่งมันเป็นความซับซ้อนอย่างอย่างมากนะในการเขาเรียกว่าที่ดินทำกินคล้ายๆกับกรณีของถ้าเปรียบเทียบมันอาจจะไม่ได้โด่งดังเหมือนกรณีทับลานแต่การต่อสู้ครั้ง การต่อสู้ของพี่น้องภาคใต้เรื่องที่ดินทำกินเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วคนที่จะขยายความเนี่ยเดี๋ยวพี่ สาวิทคงมาเล่าสู่พวกเราฟังนะคะแต่ว่าอยากจะขออนุญาตนะคะเพราะได้ส่งภาพมาที่ น้องเนตรก่อนที่จะมาถึงนะคะว่าอยากจะทักทายไปถึงครอบครัวของ ป้าห่วงนะคะกับ ลุงชมนะคะที่อยู่ ตำบลบ้านคลองเหนือนะอยู่ใกล้ๆกับ น้ำตก สามห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านซ่องใช่ไหมคะแล้วก็อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ไม่แน่ใจว่ามีภาพไหมคะ ก็จะขอทักทายไปด้วยเพราะว่า เอ่อ บอก ขอกราบสวัสดีพี่น้องทางสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ลุงป้าน้าอาเพราะว่าต้องทักทายแบบนี้เพราะว่าวันที่ที่เสน่ห์ไปพบเนี่ยไปวันที่สิบหก ตอนช่วงเวลาเย็นท่านกำลังทานอาหารอยู่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือในย่านนั้น ก็อายุวัยก็ล่วงไปเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่ากันแล้วนะคะแต่ว่าท่าน ทานอาหารพร้อมกับเปิดทีวี แล้วก็มีเวทีคอปทอยู่ซึ่งพี่น้องกองทัพธรรมเนี่ยกำลังจัดรายการก็อยากจะส่งสัญญาณไปด้วยนะคะว่าท่านนั้นได้บอกแล้วว่าท่านไม่ได้ดูช่องอื่น ท่านติดตามสถานการณ์ของพวกเราท่านบอกว่าท่านดูเวทีคอปทเนี่ยเป็นอาชีพค่ะทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้าน ในเขตย่านนั้น ดังนั้นในขณะนี้ท่านก็กำลังอาจจะกำลังดูพวกเราอยู่ ก็ การที่เราไปเจอพี่น้องประชาชนที่ยังติดตามสถานการณ์ ไม่ได้ด้วยความสนุกสนาน ไม่ได้ด้วยความยินดีว่าพวกเราเนี่ยโอมาชุมนุมกัน โดยที่ไม่มีความเดือดร้อนหรือไม่เข้าใจไม่ใช่ค่ะพี่น้องที่รัก การติดตามก็คือเป็นห่วงเป็นใยต่อประเทศชาติเหมือนคนที่อยู่ที่นี่แต่หลายคนเนี่ยยังติดภารกิจหลายอย่างบางคนแก่ไปมากแล้วบางคนมีปัญหานะคะปัญหาปากท้องปัญหา ความชีวิตความเป็นอยู่อันนี้เราก็ไม่ว่ากันแต่อยากให้รู้ไว้ว่า ปัญหาของประเทศชาติโดยเฉพาะ วิกฤตในกรณีของกระบวนการนะคะวันนี้ถ้าเราจะพูดต้นเหตุของความไม่ยุติธรรมเนี่ย วันสองวันพี่น้องก็คงจะเห็นหลายคนพูดแล้ว พอพูดไปมากเราก็ อายปากเราละอายแก่ใจเพราะอะไร เพราะเรานึกไม่ถึงนะคะ ว่า ในในเหตุการณ์หรือในข่าวสารที่กำลังบอกว่าจะมีการ ออกใบบริสุทธิ์ให้กับนักโทษ ชาย ทักษิณ ที่วันนี้เดินทางไปอยู่แล้วนะคะ เดินทางไปโดยที่บอกว่า อยู่ในการควบคุมมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะทำได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วในทาง ศีลธรรมนะคะ ในทางมนุษยธรรมหรือในความเป็นคนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะยอมรับตรงนั้นได้ เพราะว่า มัน มันน่ารังเกียจไงคะคือเราไม่สามารถที่จะยอมรับเหตุผลแบบนี้ได้ ไม่มีใครยอมรับเหตุผลแบบนี้ เพราะอะไรเพราะมันเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจน ว่า เหนือ คนที่เป็นนายก ใช้ เห็นความผิดซึ่งหน้า แล้ววิธีการเนี่ยเขาเรียกว่า เหยียดหยามเย้ยหยัน และคนเหล่านี้นะคะ เราตั้งเขาแค่ว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้อำนาจรัฐ แต่เขาไร้ซึ่งอะไรคะเขาไร้เกียรติเขาไร้ศักดิ์ศรีเขาไร้ความสามารถที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยในประเทศนี้ภาคภูมิใจหรือยอมรับได้ค่ะพี่น้อง เขาไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น ตอนนี้ความสามารถของนายทุนกลุ่มนี้ที่ได้อำนาจรัฐ ก็คือการใช้เงินอย่างเต็มที่ ใช้อำนาจ ทุจริต โกงกฎหมายโกงความยุติธรรม แล้วยัง เบิกบานในการที่จะโกหกพี่น้องประชาชน ทำได้ก็คือทำให้ประเทศนี้ตกต่ำและล่มจมและประสบความหายนะ ทำให้คนขาดศีลธรรม ทำให้คนดีๆเนี่ยสิ้นหวัง ซึ่งเป็นคนจำนวนมาก เพียงแต่ วันนี้ เขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะดำเนิน แผนแบบนี้ทำได้ง่าย ดังนั้นที่ผ่านมา กลุ่มของการชุมนุมตรงนี้ ถ้าเป็นในสายตาของคนกลุ่มนี้ เขามองว่าเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเหมือนอะไรที่มาสร้างความรำคาญ ให้กับเขา เท่านั้นแต่สนิทไม่เคยเชื่อดิฉันไม่เคยเชื่อเลย คนกลุ่มนี้ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะชี้ถูกชี้ผิดและชี้ชะตาประเทศชาติ ได้มากกว่าคนที่นำ รัฐบาลอยู่ในขณะนี้เพราะอะไรเพราะเราเปรียบเทียบ โครงสร้างการบริหารจัดการ การเกี่ยวข้องสัมพันธ์เชิงอำนาจ ของคปท.ของกองทัพธรรมของสปปส.และของขบวนการแรงงานคนยากคนจนหรือคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบคนที่ถูกกดขี่ขูดรีด คนเหล่านี้มีจำนวนมากกว่า มีจำนวนมากกว่า และ มีความเป็นคนมากกว่า เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกว่าความเป็นเดรัจฉานเพราะเขากำลังใช้เดรัจฉานวิชาในการที่จะเสี่ยมสอนปั่นหัว พูดในเรื่องไม่จริงหลอกลวงแหกหูแหกตาประชาชน เขาเดินไปไหนไม่มีอย่างอื่นที่เป็นความดีไม่ใช่เลย เดินไปทุกหย่อมหญ้า มีแต่เสียงบอกว่า โกงไม่เป็นไรค่ะท่าน ชิบหายไม่เป็นไรขอให้ท่านยังอยู่จะได้ชิบหายไปด้วยกันไง ประหลาดมากไม่อยากจะพูดคำหยาบ แต่ว่า บางคนเราต้องใช้พี่น้องที่รัก เพราะนี่มันเป็นเรื่องของมนุษย์ ท่านพระพุทธทาสบอกว่าเป็นมนุษย์ต้องเป็นได้เพราะใจสูง ใช่ไหมคะ เหมือนดังยูงเนี่ย ดูที่แววขนด้วยนกยูง สัมสัตว์ทั้งหลาย สูงสักเพราะไม่ได้คิดเอาเปรียบ แต่นี่เขาอยู่ภายใต้ กมลสันดานขี้โกง กมลสันดานเขาเรียกว่า คน เห็นแก่ตัวคือคนสกปรกดังนั้นเขาคิดดีไม่ได้แน่นอนไม่มีทาง หลีกก็ต้องหลีกเลี่ยงก็ต้องเลี่ยงกฎหมายก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วเพราะมันไม่มีอะไรที่ พวกเราจะไปบอกว่า เขาจะสูงส่งได้ยังไง แต่อะไรล่ะ ที่ทำให้เขาสูงสูงส่ง เหนือพระภิกษุเหรอ หรือคุณจะทำอะไรก็ได้ในสังคม แบบไม่แยแส ทั้งๆคุณก็ไม่ได้รู้กาลเทศะอะไรเลยเหรอใช่ไหมคะ ไอ้ตรงนี้ต่างหากล่ะที่มันจะบ่งบอกว่า ความเป็นมนุษย์มัน ใกล้เคียงหรือห่างไกลจากเพราะว่าเขาบอกว่าสัตว์คนก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง เพียงแต่มันสามารถพัฒนาคิดได้ ก้าวหน้าได้ปรับปรุงตัวเองได้หรือคิดที่จะไปเหยียบดวงจันทร์พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้ สัตว์เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปเยอะเขาก็ปรับตัวเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ในการเอารัดเอาเปรียบหรือการกดขี่ขูดรีดข่มเหง และเหยียดหยามเย้ยหยัน ต่อความถูกต้องเนี่ย เขาไม่มี ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เรากำลังคุยกันและสื่อสารไปถึง พี่น้องประชาชน ในเวทีของกองทัพธรรมในการให้ความรู้ มีเรื่องอะไรบ้าง ถ้าหมายนี้มาปิดประกาศ คำถามของพวกเรา ก็ต้องถามกลับนะคะว่า คุณปิดประกาศ เวลาเขาทำกิจกรรมหรือการอธิบาย เรื่องศีลธรรม ทำไมไม่เอาหมายหรือตราเนี่ยมาประทับยืนยันว่านี่คือโรงเรียนตามหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้อง ของทุกศาสนาทำไมไม่เอาหมายมาตราให้ ด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนกองทัพธรรม นะคะสรีระร่าง ท่านพ่อโพธิรักษ์และอีกหลายท่านอยู่ตรงนี้ ถือศีล ไม่ฉันเนื้อสัตว์ไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วอยู่อย่างเข้าใจโลกเข้าใจธรรมชาติ ไม่มีจริตในการที่จะกอบโกยสั่งสมความมั่งคั่งแต่กำลังบอกความเดือดร้อนของประชาชนคืออะไร กำลังสอนให้คุณทั้งหลาย ห้าร้อยเนี่ย พวกห้าร้อยทั้งหลายเนี่ยรู้ว่าดีชั่วคืออะไร กำลังสอนว่า ถ้าพลังงาน จะลดได้ประชาชนจะร่มเย็นเป็นสุข คุณควรที่จะให้ปัญญาเขาไปปฏิบัติแบบไหน โรงเรียนลูกหลานไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ โซเชียล เต้นแรงเต้นกาบ้าบอคอแตกวัฒนธรรมไร้ศีลธรรมเสพสมเสพสุขกันอย่าง เขาเรียกว่าหมดความเป็นมนุษย์เนี่ย คนตรงนี้เขาไม่ได้สอนทำไมไม่มาติดหมายแห่งความดีให้ ทำไม ทำไม ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือมันไปขัดแย้ง กับความอยาก กิเลสแล้วคุณเลี่ยงหนีความตาย คนอย่างพวกคุณเนี่ยเขาเรียกว่าชนชั้นมักมากเนี่ยในกลุ่มตระกูลของคนที่มักมาก แล้วมีผลงานความชั่วเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานมันมีตราประทับอยู่แล้วคุณเลี่ยงไม่ได้เลย คนกลุ่มตรงเนี้ย คุณไม่มาเรียนรู้หรือว่า ทำยังไงคุณถึงจะ ขัดเกลากิเลส ความอยากความโลภการเอารัดเอาเปรียบกลุ่มคนอื่นๆที่อยู่เหนือสังคมอยู่เหนือรัฐอยู่เหนือความดีความงามเนี่ย คำถาม คุณจะนอนตายตาหลับ อมตังหนึ่งบาทยังไม่ได้เนี่ยคุณจะภาคภูมิใจหรือ คำถาม นี่ แต่เราภาคภูมิใจ เพราะสิ่งที่เราพูดมันคือความจริง มันไม่มีอะไรปกปิดได้พี่น้องที่รัก เป็นร้อยล้านสิบล้านแล้วมัน ง่ายนิดเดียวจะบอกว่า เวทีคอปทหรือกองทัพธรรม ไม่สั่นสะเทือนไม่สร้างความหวั่นไหวไม่จริงเพราะว่า ผี มันต้องกลัวพระ ผีมันก็ต้องกลัวน้ำมนต์ถูกไหมคะพี่น้อง อันนี้เราไม่ได้ความเชื่อแบบไสยศาสตร์พี่น้องกองทัพธรรมพี่น้องชาวอโศก ที่เคารพอย่างสูงพี่น้องทราบไหมว่าไอ้ที่เดินกันเป็นพวนเนี่ย หรือที่ เขาเรียกว่าจะได้แต่งตั้งจะเลือกตั้งหรือจะได้อะไรก็ตามที่เป็นคุณประโยชน์ดูแล้วเป็นภาคภูมิใจต่อวงตระกูลของเขาเนี่ย เขามาด้วยการ กราบไหว้วิงวอนร้องขอทั้งสิ้นคือไสยศาสตร์แบบไร้สาระที่สุดเลยคนกลุ่มเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลแต่เขาพยายาม ที่จะใช้ วิธีการต่างๆมีความเชื่อ พี่น้องลองไปสืบดูดีๆต้องไปพึ่งหมอคนนั้นต้องไปเข้าหาพระคนนี้ต้องไป สารพัดที่เขาอยากจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ของจริง มันไม่ใช่ ธุรกิจ ศูนย์บาทแบบกองทัพธรรมกำลังทำไม่ใช่เลย มีโครงการมีอะไรไหมคะที่เป็นโครงการที่บอกว่า ลดโลกร้อนมาดูที่นี่ ปราชญ์ที่นี่เยอะแยะ จะทำยังไงไม่ปลูกผักโดยใช้สารพิษสารเคมีมาดูที่นี่ได้เลย จะทำยังไงให้คนดีมีศีลธรรมนะคะไม่คิดละโมบโลภมากไม่คดโกงอยู่อย่าง พอเพียงพอเพียงไม่ใช่ทนทุกข์ พอเพียงไม่ได้ยากจนข้นแค้น พอเพียงเพียงพอเนี่ยคืออยู่แล้ว ที่ท่านเรียกกันเนี่ยค่ะ เบาสบาย นะคะเบาสบาย รู้จักคำว่าเบาแล้วสบายไหม คือไม่ได้แบก ไม่ต้องเป็นภาระไม่หนักอึ้งไม่หนักหน่วงไม่ถ่วงความเจริญเดินไปที่ไหนแผ่นดินก็สูงขึ้นพวกนี้เดินไปที่ไหนก็จมลงจมลงจมลงเพราะอะไร ความชั่วมันสั่งสมมากเกินไป เสน่ห์มีความสุขค่ะเบิกบาน ไม่ได้มา เหน็บแนม ด่าทอเสียดแทงแต่พูดความจริงให้รู้ว่า เมื่อสักครู่นี้ พี่ๆหลายคน อยู่ในเวทีบางคนบอกเนี่ยพวกหัวเหลือง พวกเสื้อเหลือง พวกเสื้อแดง พวกจะเป็นสลิมจะเป็นลัดช่องจะเป็นอะไรน่ะ คุณล้าหลังเกินไปคุณโง่งมงายเกินไปที่ให้เขาจับยัดสีเสื้อ นะ คุณโง่ คนโง่เนี่ยมันต้องถูกแบ่งแยกและปกครองพี่น้องที่รัก เราอย่าไปติด แน่นอนสัญลักษณ์ ของเชิงสัญลักษณ์เป็นเรื่องของการดีงามความเชื่อสนิทเคารพค่ะ แต่พี่น้องทราบไหม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีไหนไทยทั้งผองพื้นฐานความเป็นไทยเนี่ย เป็นคนดีมีศีลธรรมต้องการความสงบสุขมีความเกื้อกูลมีความเอื้อเฟื้อนอกจากสันคนสันดานไม่ดีเท่านั้นแหละที่จับยัด แล้วก็สอนวิธีการผิดๆให้เราเลิกแบ่งปันกันให้เราเลิกทำดีต่อกันให้เราเลิกในสิ่งที่ เป็นฐานรากของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไม่มีใครชอบนะคะไม่มีใครหรอกจริงๆเขาก็เขาเหล่านั้นก็ชอบพี่น้องทราบไหมไม่งั้นเขาจะไปดื่มน้ำสาบานน้ำพิพัฒน์สัตยาบันได้ยังไง ไม่งั้นเขาจะไปตัดชุดดูโก้ได้ยังไงเขาก็ชอบเออเพียงแต่ว่า ไอ้ศักยภาพความเป็นคนของเขาเนี่ยมันครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมที่จะไปสวมตำแหน่งและชุดเหล่านั้น มันสมเกียรติไหมณเวลานี้สมเกียรติหรือไม่หรือเป็นแค่ผู้เสมอเหมือนค่ะก็อยากจะกราบเรียน พี่น้องทุกคนนะคะ ทุกท่านด้วยความเคารพด้วยความระลึกถึง วันนี้ หลายคนสื่อสารไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่เสน่ห์ก็มีความเชื่อมั่นว่า เหตุผลเนี่ย เราไม่ได้ความเชื่อแบบ ลมๆแรงๆหรือไม่มีการศึกษา เสน่ห์มีความเชื่อเชื่อมั่นเสมอนะคะว่า สิ่งที่ มัน ภาษาพูดกับการกระทำเนี่ยมันก็คนละอย่างถ้าเราจะบอกว่าเชื่อมั่นว่า คนดีต้องชนะความชั่ว เราเชื่อเห็นตรงกันไหม แล้วมันก็ไม่ใช่คำพูดไงคะมันเป็นการปฏิบัติของพวกเราด้วย เพราะเราปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราเห็นอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้ บางครั้งก็นึกเหมือนกันนะคะอยากจะออกแบบ ว่า ลองเอาความชั่วของ นักการเมืองหรือนักโทษเขาเหล่านั้นมาเลียง กับวิถีปฏิบัติของคนที่กำลัง ปกป้อง ประเทศชาตินะคะ ทวงดุล อำนาจ ของความชั่ว ของกลุ่มคนบางคนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยอยากจะให้มีการ อยากจะดูน้ำจิตน้ำใจของคนทั้งประเทศ วัยที่มีการตัดสินใจได้เนี่ย ถ้ามันมีให้ขีดหรือให้กาหรือให้เลือกหรือให้ประชาพิจารณ์เหมือนในรัฐธรรมนูญบอกว่า อะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบนะคะ ต่อ ชีวิตความเป็นอยู่หรือทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ทั้งสภาพจิตใจ ทั้งผลกระทบ สภาพแวดล้อมต่างๆ สามารถที่จะ สอบถามหรือประชาพิจารณ์ได้ ไม่ใช่กฎหมายทุกวันนี้ที่แต่ละคนร่างเข้าไปพวกพ้องของใครก็ไปยกมือกันสลอนผ่านกันเข้าไปอย่างนั้นไม่ใช่ แต่ถ้าเลือกระหว่าง คุณค่าของคนที่อยู่ตรงนี้ ที่เขาทำเรื่องแบบนี้แล้วอธิบายเป็นร้อยข้อพันข้อเปรียบเทียบกันดู อยากจะเห็นหัวใจเหมือนกันว่า เขาจะขีดให้ใคร เขาจะขีดให้ใคร ลองเอา นักโทษ ที่กำลังจะได้ใบบริสุทธิ์เนี่ย เขาทำตรงไหนบ้าง ระหว่าง น้ำหนักระหว่างตาชั่ง สองข้าง ที่มันจะถ่วงดุลกันอันนี้คือความจริง ดังนั้น สิ่งที่ จะถูกต้องดีงามมากที่สุดก็คือความจริง ไม่มีใครมาบิดเบือนได้แล้วพี่น้องก็ยืนหยัดอยู่แล้วพวกเราก็สนับสนุน ต้องบอกว่าตามกำลังเต็มที่เพราะว่าทุกคนที่มายืนพูดทุกคนที่กล่าวต่อหน้า สาธารณะ ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดที่ตัวเองกล่าว พี่น้องที่รักคะ ก็คงจะเป็นเวลาอันควรนะคะที่เสน่ห์ก็มาพบในช่วงเวลาที่ มันอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะทำให้พี่น้องนะคะ วิตกกังวลบ้างแต่เชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นการวิตกกังวลแบบผูกขาดถาวรแต่พี่น้อง ก็กำลังคิดค้นอยู่ ว่าจะทำยังไงให้เขาเหล่านั้นน่ะ ได้เข้าใจถึงหลักความเป็นจริงว่า ถ้าไม่มีการ รวมกลุ่มคน สามัคคีของคนดีมีศีลธรรม มาตอบโต้พฤติกรรม ของทุนสามานเถื่อนถอย นะคะที่กำลังคุกคามสร้างความหายนะให้กับประเทศชาติ บ้านเมืองเราจะไม่เหลืออะไรดังนั้น เวทีตรงนี้ ก็ยังคงต้องยืนหยัด และก็แน่วแน่ในสิ่งที่ร่วมกันหลอมรวมพลังคนดีให้เข้ามาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ธรรมะจัดสรรแล้วอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดทุกอย่างเมื่อเกิดแล้วมันต้องแก้ไขได้พี่น้องและมันจะไปสู่สิ่งที่ดีงามร่วมกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เสน่ห์หงทองครับ ผู้ประสานงานศูนย์ประสานงานกรรมกรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ พี่นิรนุชจิตสมนะครับรอง เลขาธิการสมาพันธ์แรงงานนะครับอาจารย์ปุรัชดาพรแก้วสนิทและพี่ติ๊กมาริรัตน์แก้วกาครับ ครบเลยนะฮะ พี่บะ